เมนูไก่อร่อยเกินต้านต้องลองทำทานกันเลยค่ะ ไก่ทอดซอสมะเขือเทศมาลุยกันได้เลยค่ะ อาม่าใช้เป็นอกไก่หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่เกลือและพริกไทยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะนำแป้งทอดกรอบมาผสมน้ำเล็กน้อย ให้มีความข้นประมาณนี้นะคะนำไก่ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเสร็จแล้วเราก็นำลงไปทอดนะคะ ทอดจนไก่สุกสีเหลืองสวยน่าทานมากๆค่ะเราก็จะตักไก่พักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในส่วนผสมกันต่อเลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชูใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เพิ่มความอร่อยด้วยผงปรุงรส น้ำปลา ผสมให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ตั้งกระทะนำส่วนผสมต่างๆ ใส่ลงไป นำแป้งมันมาละลายน้ำใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำซอสจะได้มีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ ปรุงรสกันเสร็จแล้วก็ใส่พริกหวานลงไปผัดได้เลยค่ะ ตามด้วยสับปะรดนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วก็นำไก่ทอดของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไก่ทอดของเราก็จะคลุกเคล้ากับซอสมะเขือเทศ ซอสเคลือบไก่ทอดฉ่ำๆเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เมนูอร่อยต้องลองเลยจ้า เมนูไก่อร่อยเกินต้านต้องลองทำทานกันเลยค่ะ ไก่ทอดซอสมะเขือเทศมาลุยกันได้เลยค่ะ อาม่าใช้เป็นอกไก่หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่เกลือและพริกไทยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะนำแป้งทอดกรอบมาผสมน้ำเล็กน้อย ให้มีความข้นประมาณนี้นะคะนำไก่ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเสร็จแล้วเราก็นำลงไปทอดนะคะ ทอดจนไก่สุกสีเหลืองสวยน่าทานมากๆค่ะ เราก็จะตักไก่พักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในส่วนผสมกันต่อเลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชูใส่ลงไปได้เลยค่ะตามด้วยน้ำตาล เพิ่มความอร่อยด้วยผงปรุงรส น้ำปลา ผสมให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ตั้งกระทะนำส่วนผสมต่างๆ ใส่ลงไป นำแป้งมันมาละลายน้ำใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำซอสจะได้มีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ ปรุงรสกันเสร็จแล้วก็ใส่พริกหวานลงไปผัดได้เลยค่ะ ตามด้วยสับปะรดนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วก็นำไก่ทอดของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไก่ทอดของเราก็จะคลุกเคล้ากับซอสมะเขือเทศ ซอสเคลือบไก่ทอดฉ่ำๆเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เมนูอร่อยต้องลองเลยจ้า เมนูไก่อร่อยเกินต้านต้องลองทำทานกันเลยค่ะ ไก่ทอดซอสมะเขือเทศมาลุยกันได้เลยค่ะ อาม่าใช้เป็นอกไก่หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่เกลือและพริกไทยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะนำแป้งทอดกรอบมาผสมน้ำเล็กน้อย ให้มีความข้นประมาณนี้นะคะนำไก่ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเสร็จแล้วเราก็นำลงไปทอดนะคะ ทอดจนไก่สุกสีเหลืองสวยน่าทานมากๆค่ะ เราก็จะตักไก่พักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในส่วนผสมกันต่อเลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชูใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เพิ่มความอร่อยด้วยผงปรุงรส